ร้อยนะครับผมพอถอดถาดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เรียบร้อยครับ มาจะเป็นสวิตช์นะครับ การแนะนำสวิตช์ของ ตัวเครื่องนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้าง นี่นะครับผม จะมีอยู่สองอย่างนะครับ จะมีสวิตช์ off on ตัวนี้นะครับผม off on ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องทั่วไปก็น่าจะเป็นปุ่มของ เลขหนึ่งครับผม เลขหนึ่งคือเปิดระบบ ไฟเข้าเครื่องแต่ยังไม่ส่งไฟไปถึงฮีเตอร์นะครับผม ก็คือเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม เปิดตรงนี้ก่อน เปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยยัน พอน้ำเราเข้าระบบเรียบร้อยแล้วค่อยดึงคันโยกมาทางซ้ายนะครับ ซ้ายคือเปิดฮีเตอร์ทำงานเต็มระบบนะครับผม เราเปิดได้เลยนะครับผม เปิดกัดเบรกเกอร์ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วก็ การเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังจะ เช็คน้ำในระบบนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ ถ้ามีน้อยมันก็จะดึงน้ำเข้าระบบ จนถึงระดับที่มันต้องการนะครับ พอสุดท้ายพอมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วปุ๊บ แล้วก็โยกคันโยกได้เลยครับโยกไปทางซ้ายนะครับผม เพื่อเริ่มการทำงานของระบบฮีเตอร์นะครับ นี่ครับอันนี้คือ อุณหภูมิน้ำ เวลาในการสกัดนะครับ ต่อมาคือน้ำหนักของน้ำที่ออกจากการสกัด เอส ที เอ็ม ด้านหลังสุดนี่คือเป็นอุณหภูมิของ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ แรงดันของหม้อ steam นะครับ ผมว่าเป็นกี่บาร์สามารถตั้งค่าได้ในเมนูนะครับ